อยู่ไหนหั้นก้า
เห็นไหม น้ำมันยังไม่หยุดเลย ไม่มีท่าหยุด
ตอนนี้ทางท่านนายอำเภอสั่งการให้กู้ภัยสมาคมกู้ภัยเด่นชัยร่วมบุญนะครับ ลงพื้นที่ในพื้นที่ตำบลห้วยไร่นะครับ ในการอพยพผู้ป่วยติดเตียงออกจากบ้านนะครับ แล้วก็เตรียมการไว้ ตอนนี้เรือเรามีสองลำ แล้วก็ประสานภาคีเครือข่ายของสมาคมกู้ภัยใกล้เคียงนะครับ ถ้ารับ
ฝนตกสะสมนะครับ ก็ทำให้ปริมาณน้ำลำน้ำห้วยพวกเนาะนะครับ ก็น้ำป่าไหลหลากนะครับ แต่ก็สำหรับตำบลห้วยไร่ก็มีอยู่หลายหมู่บ้านนะครับ มีหลายหมู่บ้านที่ ยังไง จะไปโรงพยาบาลหรือว่าจะอยู่ที่วัด อ๋อ เป็นได้อยู่
หมอประเมิน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เปิ้นจะธรรมดาได้ก่อน
ก็ธรรมดาได้ก่อน
ได้ครับ
ไหวกันเลยนะ ไหวก่อน ได้ไหวก่อน